จากการแข่งขันในรุ่นสุดท้ายนะครับก็เป็นรุ่น Pickup Turbo นะครับอันนี้ในส่วนของรุ่น Pickup Turbo เนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นย่อยนะครับคือ Pickup Turbo ธรรมดา Pickup Turbo Amateur Pickup Turbo Junior แล้วก็ Pickup Turbo 2,000 cc นะครับ 2.0 ลิตรนะครับในส่วนของ Pickup Turbo 2.0 นะครับมี 3 คันนะครับก็ในส่วนรุ่น Junior จะมี 14 คัน Amateur จะมี 9 คัน แล้วก็ Pickup Turbo จะมี 5 คันนะครับแล้วก็จากการที่มีการ qualify กันนะครับสำหรับสนามที่ 3 นี้นะครับธนพล qualify เป็นอันดับ 1 ลือชัยอันดับ 2 เอกสิทธิ์อันดับ 3 จลัดอันดับ 4 สุประชัยอันดับ 5 หลังจากที่วิ่งไปได้ประมาณครึ่งทางก็เกิดอุบัติเหตุจนจะต้องมีการเอารถ safety car นะครับลงมาวิ่งนำอยู่ 2 รอบนะครับแล้วก็มาแข่งขันใหม่จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยนะครับเหลือ 3 รอบ 2 รอบสุดท้ายแล้วนะครับเราก็เดินทางมาจนถึงช่วงท้ายของนะครับเบอร์ 15 นะครับเบอร์ 15 ธนพลก็ยังเป็นผู้นำอยู่เหมือนกับตอนที่ทำการ qualify มานะครับตัวนี้เป็นรุ่นโปรนะครับก็ Super Turbo ตัวนะครับ Super Turbo Pro นะครับก็ในส่วนของเบอร์ 81 นะครับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 เอกสิทธิ์เกรียงโกมลนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Amateur นะครับจาก Nectar SCG Lenso Team นะครับส่วนผู้นำธนพลชูเจริญผลเบอร์ 15 นั้นนะครับก็มาจากสุพจน์ค้าเหล็กเบสเทอร์โบยำนะครับเอาละครับเมื่อนี้มีการเสียบแซงครับในเบอร์ 81 นะครับเบอร์ 81 แซงเบอร์ 29 จลัดขึ้นมานะครับ 81 เอกสิทธิ์นะครับแล้วก็พอเบอร์ 29 นะครับเบอร์ 29 ก็จลัดแจ้งกมลกุลชัยนะครับอยู่อันดับที่ 3 นะครับก็ยังทุกคนยังคงรักษาอันดับของตัวเองไว้ได้นะครับ 1 2 3 นะครับแล้วก็ตอนนี้แซงขึ้นมาแล้วนะครับเบอร์อันนี้ Final Lap แล้วนะครับ 29 นะครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยนะครับก็แซงเบอร์ 81 เอกสิทธิ์เกรียงโกมลนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ 2 นะครับแทนนี่ครับเรียกว่าถือว่ากำลังจะนะครับตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องดูว่าเบอร์ 81 จะกลับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้หรือไม่นะครับแต่ว่าเบอร์ 15 อันดับ 1 นะครับ ทิ้งห่างอันดับ2ถึง5วินาทีนะครับ ถึงแม้ว่า ยังไงซะต้องดูอันดับ2อันดับ3เพราะว่าห่างกันอยู่ประมาณ2วิอันดับ2อันดับ3นะครับก็ ส่วนอันดับ4ห่างเลย11วินะครับ เบอร์69ลือชัยเนียมพิบูลนะครับแล้วก็อันดับ5เบอร์2นะครับ เอกสิทธิ์ นะครับ อยู่อันดับ2ได้ใช้เบอร์2อยู่อันดับ5นะครับเอาละครับ ตอนนี้ ครับ ตอนนี้คันสุดท้ายเนื่องจากว่ารถ ปิกอัพเทอร์โบนะครับทั้ง4รุ่นย่อยนะครับรวมกันแล้วทั้งหมดนะ31คันนะครับรวมทั้ง ป๋าแมนของเราด้วยนะครับลงแข่งในเบอร์39นะครับ ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็มาต่อท้ายขบวนอยู่อันดับสุดท้ายเลยแล้วก็ตอนนี้ คันสุดท้ายท้ายขบวนกำลังจะนะครับตอนนี้เอาละครับธงตามหมากรุกจะ ผ่านแล้วครับเบอร์15นะครับ ผ่านธงตามหมากรุกแล้วนะครับธนพลชูเจริญผล อันดับ ที่1นะครับ แล้วก็อันดับ2เบอร์29นะครับจรัสแจ้งกมลกุลชัยอันดับ3นะครับเบอร์81นะครับเอกสิทธิ์เกรียงโกมลนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ 1 2 3 สนามแรก3สนามแรกของรายการ IDEMITSU Super Turbo Thailand นะครับก็จบปิดฉากลงด้วย ในรุ่น Pickup Turbo นี้นะครับ ก็เดี๋ยว สนามที่ 4 5 6 นะครับในเดือนหน้า เดือนสิงหาคมเดี๋ยวเราจะนำมาติดตามแล้วก็ รายงานผลการแข่งขันให้ทราบอีกครั้งนะครับ ติดตามในเดือนหน้านะครับปลายเดือนหน้าครับเจอกันครับ